สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แอดมินตุ้ยนะครับ กลุ่มเสือฟัดฟิชชิ่งรามันกระบี่นะครับ และช่องเสือฟัดฟิชชิ่ง Channel คือวันนี้ <laughs> เยียดอยู่บ้านฝนมันตกนะครับ ก็เลยคิดได้ว่าเคยพูดไว้ว่า ผมจะมาหาทางเอา ปลาสวายที่คลองประเวศนะครับ แบบว่าให้ไซส์ใหญ่สุดอะได้แค่ไหนก็เท่านั้นนะ เคยพูดไว้แล้วพอดีได้มีโอกาสแล้วก็ว่างอยู่ก็เลยมานะครับ แต่วันนี้เราอยู่คนละฝั่ง ก่อนหน้านั้นผมอยู่ฝั่งนู้น แต่วันนี้ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับปลาก็ขึ้นน้ำมันมานะครับ ก็เดี๋ยวจะดูซิว่า <laughs> วันนี้จะประสบความสำเร็จไหมนะครับ จะเหยื่อโง่ๆเลยนะครับ คือผมมีความคิดว่ามีความมีความเชื่อใจว่า วันไหนที่ผมเตรียมของไม่ค่อยพร้อมเนี่ย ผมมักจะได้เสมอนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ตะโกนตะกัวก็ไม่มีวันนี้มีแต่ตะกร้อตะกัวก็เดี๋ยวลุ้นเอานะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเค ติดตามชมครับ ตะกี้มีดึงไปทีนะครับ แล้วผมจับวัดแล้ว วัดไม่โดนนะครับ แน่ แล้วข้างล่างนี่ขยะเต็มเลย น้ำมันไหลด้วย เดี๋ยวต้องหาวิธี วิธีวิธีทาง วิธีอ่ะทำให้ทุ่นลอยมัน อยู่ไม่ไม่ไม่ไปถึงนู้นมาก คือน้ำมันไหลไปทางนี้ไง นะ เนี่ยมันขึ้นเห็นไหม มันขึ้นไกล ไม่อยากตีสาดเป็นไง เพราะว่ามันบางทีมันเดี๋ยวมีเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาไง นะทุ่นลอยได้อยู่ เดี๋ยวลองเหวี่ยงทุ่นลอยไปนู่นไปตรงนู้นดูแล้วให้มันไหลมาเรื่อย นะครับ ลองดู อันนี้เดี๋ยวรอก่อน เอ้ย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 สายหย่อนสายหย่อนเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยแม่งดึงแม่งดึงแม่งดึง แม่งดึงแม่งดึง ผีดึงครับ ไปเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกินอย่างเงี้ย ยังอยู่ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ หายเลยครับ หายเลยครับ หายไปเลย หายไปเลยอ่ะ ใช่ ไม่เป็นไรรอต่อไป เดี๋ยวมันต้องกลับมากินอีก นี่ครับการตกสวายคลองสวายแม่น้ำใครว่าง่ายนะ นี่นาปลาขึ้นนะ บอกเลย แม่งไม่ง่ายแล้วดูแม่งขึ้นแต่ละตัวโอ้โหนั่นน่ะ สวายนั่นนะครับขึ้น เดี๋ยวมันต้องวนมาใหม่ ดูจากรูปการแล้ว เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ฝนมันตกนะครับผมจะใส่เคสกันน้ำมาเสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน มากนักนะ ก็อย่าว่ากันนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอต่อครับ มาแล้วครับผมสวาย มาแล้วครับ รู้ว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้แม่งวิ่งปีนเลย โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยหลุด โอ้โห อะไรวะเนี่ย เย็ดคก ดูตัวหน้าเลย ไอ้แม่งมีตัวเดี๋ยวใหม่ครับเดี๋ยวใหม่ มืดหน่อยครับโดนแล้วครับผม แต่เป็น ไอ้ตัวเล็กครับผม ไอ้ตัวเล็กนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับเรา เราไม่เอาครับเราจะเอาตัวใหญ่นะครับ มึงเข้าจนได้กูร้องนานแล้วโอเคเดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับนี่ครับสวายแว่น ครับก็ กลับดีกว่านะครับปลาไม่ขึ้นแล้วนะครับเหมือนมันย้ายฝูงไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ตอนเย็นน้ำมันไหลแรงคือตรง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 นู้นน่ะเขาจะมีประตูน้ำอยู่นะครับแล้วก็เปิดสุด เปิดสุดน้ำจะไหลแรงปลามันขึ้นเล่นน้ำไง นะแต่ตอนนี้เงียบแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีดึงนะครับดึงแล้วก็ปล่อยนะครับผมก็ ว่า ครับ มันดึงแล้วก็ปล่อยแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ก็คาดว่าจะไม่เอาแล้วนะครับก็ ถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับสำเร็จนะ เพราะว่าผมหวังไว้กับสวายใหญ่ใช่ไหมสวายใหญ่คลองประเวศแต่อันเนี้ย ผมได้ตัวเท่าขี้หมานะครับ ลูกปลาครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องที่ว่าไม่แห้วแล้วกันนะ ไม่แห้วนะครับ ก็เดี๋ยว โอกาสหน้ามีโอกาสลงมากรุงเทพก็จะมาตามหาอีกนะครับจะตามหาจนกว่าจะได้ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม นะก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจนะ โอเคไหมจะพยายามหาคลิป หาทำคลิปแล้วกันนะ ก็อาจจะมีซ้ำๆบ้างที่ซ้ำๆบ้างนะอะไรบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ เราก็คนทำงานไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะทำคลิปนี้คือทำเพื่อว่า อยากให้เห็นว่า เขาเรียกว่าอะไร มุมมองในการตกปลาของคนเรามันหลายแบบนะ แล้วก็วิธีตกปลาผมก็เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ หวังอะไรมากมายนะครับผมก็อาจจะเป็น ให้พี่ๆนะๆน้องๆทุกคนนะครับเอาไปเป็นเทคนิค ได้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดแล้วนี่มีถงทงมานั่งเป็นเพื่อนนะครับผมมายืนเป็นเพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับดึกแล้วนะ ก็สรุปก็วันนี้ เอ่อ หลุด หลุดหนึ่ง ลากไปสองสามแก๊กนี่ เยอะลากแล้วปล่อยนะครับสับไม่ทัน ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับผม โอเค คลิปหน้าไปไหนเจอกันแล้วกันนะคงจะเจอที่กระบี่แล้วล่ะนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับ นี่ครับได้ได้ครับผม
มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ คงมึงต้องลงไปเอาแล้วเนี่ย
โอ้แล้วลงไงอ่ะ
นั่นไง
นี่เหรอ
เออ
โอ้โห
มึงต้องลงแล้วนู่นมันมีนั่นอยู่
ท้ายก็ ฮะ
มีขั้นอยู่เห็นไหม
ท้ายก็เป็นธงธง
<laughs> เยอะๆกูก็ไม่ได้เยอะใช่ไหม เออ
เฮ้ยพี่แป๊บดิ
จับหางจับหางจับหาง
เดี๋ยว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 
มึงปล่อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังระวังยังปล่อยก่อนมึงอะปล่อยสายมึงปล่อยสาย จับหาง ยกมันเลย
ติดติด สายติดต้นไม้
หักต้นไม้แม่งเลย
ไอเฮียปลาจะหลุดเพราะต้นไม้อะ เอาจับดิ
เดี๋ยวมา
เอาละเออ
เออ เอ้ย สวายคลองประเวศ ว่าตอนแรกว่าจะให้หักว่าจะให้อัดแหละแต่มันเข้านู่นไง นี่ครับประสบความสำเร็จครับผม ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ นะทง
สองสองโลสามโล
ไม่มีเว้ย
สองโล
สองโล สองโลมี ประสบความสำเร็จครับ หลังจากโอ้ย
โหเนี่ยปลาวิ่งเลยเนี่ย
นะ
ปลาวิ่งเลยเนี่ยถ้าอยู่บ่อเนี่ยปลาวิ่งเลยเนี่ย
เออ นี่นะครับประสบความสำเร็จจนได้ครับผม กำลังจะกลับพอดีนะครับผม
ไข่เลย
กำลังจะกลับพอดีเลยโอเคฝากติดตามด้วยครับผมช่องเสือฟัด Fishing Channel ครับ เดี๋ยวไว้จะมา ทำอะไรแบบนี้อีกนะครับผมบ๊ายบาย